ตอนนี้หลาย ๆ จังหวัดก็ยังคงจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะ แล้วก็นำความสุขกลับคืนประเทศชาติและประชาชนค่ะ ไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายที่อำเภอเมือง กลุ่มคนเสื้อแดงในจังหวัดเชียงรายรวมตัวกันทำพิธีสลายสีเสื้อ และปฏิญาณตนต่อหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงราย เพื่อลดความขัดแย้งรุนแรง และเพื่อคืนความสุขให้กับประเทศไทยค่ะ โดยมีพลตรีพรชัยดุริยพันธ์รองผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กอรมนจังหวัดเชียงราย และนายชาติชายสงวนพงศ์ปลัดจังหวัดเชียงราย ร่วมเป็นประธานในพิธี ส่วนศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดกิจกรรมศาสนสัมพันธ์ สมานฉันท์ปรองดองนำผู้นำศาสนาทุกศาสนา พร้อมข้าราชการ ตำรวจ ทหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน นักศึกษาและประชาชนเข้าร่วม โดยมีการกล่าวปฏิญาณเพื่อร่วมกันสร้างความปรองดองสมานฉันท์ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติ มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของแต่ละศาสนา และร่วมร้องเพลงรักกันไว้เถิด และเพลงชาติไทยด้านการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา จัดงานมหัศจรรย์สีสันท่องเที่ยวโคราช เพื่อต้องการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ทั้ง สามสิบสอง อำเภอ และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งกิจกรรมในงานมีการแสดงและรำวงบนเวที มีการจัดการแข่งขันกินข้าวโพดหวาน ซึ่งเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอปากช่อง ขณะที่จังหวัดนนทบุรี นายธนนท์เวชกรกานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เปิดการประชุมจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยที่ประชุมได้กำหนดแนวทางการทำงานในระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารและสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน และเป็นเวทีที่จะนำประชาชนที่มีความขัดแย้งทุกกลุ่มทุกฝ่าย มาเปิดใจพูดคุยกันอย่างสันติวิธี